เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับนี่คือรายการของท่านนะครับ Big Talk Big Story นะครับเจอกันทุกวันช่วงเวลาประมาณนี้นะครับหกโมงเย็นกว่าๆเป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับ
ครับผม ครับผม
ตกลงตำแหน่งอะไรแน่
อ่า <laughs> ผู้สื่อข่าวครับ
<laughs> เดี๋ยวเป็นผู้สื่อข่าวเดี๋ยวเป็นหัวหน้าข่าวนะเอาเป็นว่า
<laughs> ผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ
หลักๆจะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราก็ต้องมานั่งคุยกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
เหมือนทุกๆวันนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาสาระเนี่ยเราขอบคุณ
ครับผม
แฟนๆขอบคุณคนที่เอื้อเฟื้อเรามาโดยตลอดสักหน่อยไหม
ดีครับ
ในโอกาสที่ PostToday เนี่ยครบรอบปีที่สิบแปดนะครับไปเมื่อวานนี้
ครับผม วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
อ่าวัน วันที่เจ็ดนะครับแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบเก้านะครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
วันนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีหลากหลายท่านนะครับมาร่วมอวยพรเรา
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแทนกองบรรณาธิการของ PostToday ไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ครับผม
นะครับที่ท่านยังไม่ลืมเรานะฮะแวะเวียนมาหาเราประจำนะครับวันนี้เราก็ได้รับ
ครับผม
น้ำใจได้รับช่อดอกไม้แล้วก็ได้รับคำอวยพร เพื่อให้เราเป็นสื่อเป็นสื่อกลางนะครับทำหน้าที่ในการรายงานข่าวสารให้กับ
ครับ
แฟนเพจให้กับประชาชนทั้งประเทศต่อไปนะครับ
ครับผมครับผม
เราสัญญาว่าปีที่สิบเก้าเราก็ยังจะมุ่งมั่นใช่ไหม
ดีกว่าสิบเก้าดีกว่าสิบแปดปีที่ผ่านมา
ทำหน้าที่ต่อไปถึงแม้ว่าสถานการณ์ขณะนี้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะแต่ว่าถ้า
ครับผม ครับผม
พวกท่านดูเราผ่านช่องทางนี้เนี่ยรับรองว่าไม่ติดโควิดแน่นอนนะ
ครับผมครับผม
<laughs> เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่ลืมกันนะฮะ
ครับผม ครับผม เรามาเข้าหัวเรื่องเลยวันนี้ของเรานะครับที่เราตั้งไว้ก็คือว่าโควิดวุ่นไม่เลิกนะครับผม
ครับ อืม ติดเชื้อคุมติดเชื้อไม่อยู่นะฮะ
ครับผม
วัคซีนอลเวงเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา
ครับผม ครับผม
เอ๊ะที่ตั้งหัวข้อแบบนี้เนี่ยว่า โควิดวุ่นไม่เลิกคุมติดเชื้อไม่อยู่ก็เพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ยยอดติดเชื้อโควิดก็ยังหลักร้อยขึ้นอยู่นะคุณเกี้ยงนะ
หลักร้อยขึ้นครับ
ถึงแม้ว่ายอดจะไม่สูงปี๊ด
ครับ ครับ
เหยียบเหยียบ หนึ่งพัน ต่อวันเนี่ย
ครับ
แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยทางสบครายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกคนนะ
ครับ
ประกอบด้วยผู้ติดเชื้อในประเทศจากการเฝ้าระวังและระบบบริการเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายนะครับ ค้นหาเชิงรุก ในชุมชนเนี่ยเจอแค่สามสิบห้าราย
ครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้ากักกันออยู่ในสถานที่กักกันของรัฐเนี่ยเจอแค่สิบรายนะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าการค้นหาเชิงรุกเนี่ย ลดจำนวนลงเยอะ
ถูกต้องครับ
เหตุที่ลดจำนวนลงเยอะเนี่ยก็เพราะว่าที่จังหวัดสมุทรสงครามนะเอ้ยจังหวัดสมุทรจังหวัดจังหวัดสมุทรสาคร
สสาคร ครับผม
นะครับเขาได้ยุติการค้นหาเชิงรุกใช่ไหมฮะ
ครับผม เขายุติเพราะว่าเขาถือว่าเขาจบเฟสแรกไปแล้ว
จบภารกิจ
จบภารกิจเฟสแรกที่เขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะเคลียร์โรงงานขนาดใหญ่
อืมครับ ครับ
ให้จบภายในสิ้นเดือนพฤสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าการค้นหาเชิงรุกในโรงงานต่างๆที่เราเป็นห่วงว่ามีเชื้อเยอะก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เนี่ยติดยอดติดเชื้อแปดร้อย เก้าร้อย
เจ็ดร้อยใช่ครับเจ็ดร้อยแปดร้อย
อันนั้นคือส่วนใหญ่เกิดในจังหวัด
สมุทรสาคร
สมุทรสงครามเอ้ยสาครนะครับแล้วก็เป็นการค้นหาเชิงรุก
สมุทรสาครครับผม ครับผม
ทีเนี้ยผมกับคุณเกี้ยก็มานั่งวิเคราะห์กันแล้วก็เป็นห่วงกันว่าการที่หยุดค้นหาเชิงรุกแบบนี้โดยที่อ่าเป็นไปตามจำนวนวันที่เขาวางไว้เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะทำถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนั้นก็ ก็เป็นที่มาที่เราตั้งว่าคุมคุมไม่อยู่นะครับเพราะว่าก็
ครับ
พอมีลักษณะเนี้ย ในโลกออนไลน์หรือว่า เสียงต่างๆก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ครับ
มันยังไม่เบ็ดเสร็จ
ครับ
คือรัฐบาลเนี่ยสาธารณสุขยังไม่สามารถที่จะตัดต้นตอของการแพร่ระบาดในสมุทรสาครได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาตรวจแต่โรงงานขนาดใหญ่
อืม อย่าลืมว่ายังมีโรงงานขนาดกลาง
ยังมี ขนาดเล็ก
โรงงานขนาดเล็กนะฮะ
มีเป็นหมื่นโรงงาน
โอ้โหตัวเลขเนี่ยจริงๆแล้วขนาดเล็กอาจจะมีจำนวนเยอะมาก
ครับผม ครับผม
แต่นี่ยังไม่ได้ตรวจ ในเชิงรุกเลยนะครับดังนั้นก็เลยเป็นห่วงกันว่าถ้า
ใช่ครับใช่ครับ
ทางสบคหรือว่าทางจังหวัดไปตรวจเชิงรุกโรงแรมเอ่อโรงโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยเราก็เป็นห่วงว่าจะเจอลักษณะเหมือนที่เราเจอโรงงานขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากอีกนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็แต่ว่าวันนี้ทางสบคก็ยืนยันนะครับ ว่าจะมีการตรวจ ตรวจในเชิงรุกเนี่ยต่อไปนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเฟสสองของสมุทรสาคร
ก็คือคิวโรงงานขนาดกลางใช่ไหม
โรงงานขนาดกลางประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โรง
ครับ
นะครับผมในระดับที่มีแรงงานระดับพัน นะครับผม
ครับเราเห็นด้วยนะฮะ
ก็ ครับผม
ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นเพราะว่า <coughs> การตรวจเชิงรุกที่ผ่านมาเรามีบทเรียนว่าโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยตรวจเชิงรุกปุ๊บเนี่ยจะเจอจะเจอจำนวนเยอะมาก
ครับผม
นะครับแล้วก็ถ้าตรวจโรงงานโรงงานเชิงขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะมีเขาอาจจะมีระบบป้องกันที่ดีแต่ก็ยังเจอเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นโรงงานขนาดเล็กและก็โรงงานขนาดกลางเนี่ย ไอ้ระบบการดูแลระบบการ ควบคุมเนี่ยมันจะได้มาตรฐานเท่ากับขนาดใหญ่หรือเปล่า
ครับผม
ถ้าไม่ได้เท่าขนาดใหญ่เนี่ยยอดติดเชื้อเราก็เป็นห่วงว่ามันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ครับผม
ไอ้ทีนี้เราจะต้องดูว่าหลังจากสบคเริ่มตรวจโรงงานขนาดกลางในเฟสที่สองเนี่ย
ครับผม
ผลจะออกมาเป็นแบบไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มีการตั้งเป้าไว้ว่าจะตรวจเชิงรุกในขนาดกลางเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โรงงานนะครับ
สี่สิบถึงห้าสิบโรงงานนี่เฉพาะจังหวัดสมุทรสาครนะ
สมุทรสาครที่เดียวนะครับแล้วก็เป้าหมายคือวันละ
ครับ
ห้าพัน คน
ครับ
ครับผมนั้นถ้าเริ่มเฟสสองเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะเห็นตัวเลขของการติดเชื้อเนี่ยขยับขึ้นมาอีกหลายร้อยแน่นอนนะครับผม
ครับ
แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า
แต่
ตอนนี้ รัฐบาลสาธารณสุขพยายามจะตัดการตัดต้นทางการแพร่ระบาดที่สมุทรสาครให้ได้
ครับ
แต่เราก็พบว่า เป็น <coughs> เวลา ตั้งแต่กลางเดือนธันวามาจนมกรานี่เข้ากุมภา
ครับ ครับ
ก็ยังไม่สามารถที่ทำได้
ยังติดเชื้ออยู่ตลอดนะฮะ
ใช่ครับ
นั่นก็แสดงว่าในพื้นที่เนี่ยยังยังต้องมีคนติดเชื้ออยู่แต่ว่ายังตรวจหาไม่เจอใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับจำนวนมาก
ใช่จำนวนมากเนี่ยอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้สบคก็บอกว่า เจอคลัสเตอร์ใหม่
อ่าครับผมเนี่ยจะนำอะ
นะฮะในการติดเชื้อซึ่งเป็นแม่ค้าขายหมูจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็พบว่าเดินทางเนี่ยไปหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นราชบุรีสมุทรสงครามอะไรอย่างนี้นะฮะคือคนคนนี้นะครับที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่เนี่ย สามารถเอาเชื้อไปติด คนอื่นๆเนี่ยขณะนี้ติดแล้วแปดสิบเจ็ดราย
ครับ ครับ
นะครับแปดสิบเจ็ดรายเนี่ยคือเป็นเขาเป็นแม่ค้าขายหมูนะครับเป็นคนอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
โอ้โห
ขายของอยู่ที่ตลาดจังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่มีการเดินทางไปรับหมูที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีไงฮะ
ครับ
แล้วก็มาขายนะครับแม่ค้าขายหมูคนนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายแรกของคลัสเตอร์ที่เดินทางไปหลายพื้นที่ในแต่ละวัน จึงทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะครับโดยตัวแม่ค้าเนี่ย เขาตรวจหาเชื้อแล้วก็ทราบผลเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมจากนั้นคนในครอบครัวก็ไปตรวจคัดกรองเพราะถือว่าเป็นผู้มีเป็นผู้เสี่ยงสูงไงสัมผัสใกล้ชิดก็พบว่าลูกสะใภ้ติด
ใช่ครับ
หลังจากนั้น แม่ค้ารายเนี้ยเคยถ้าดูถ้าดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเขาไปรับหมูมาจากจังหวัดราชบุรีนะมาขายที่จังหวัดจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
แล้วก็เดินทางกลับไปอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งการเดินทางไปกลับไปกลับแบบนี้ทุกวันเนี่ยทำให้ผู้มีมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นคนในตลาดคนในครอบครัวคนในชุมชน สรุปแล้วนะฮะจากวันที่สามสิบมกราเนี่ยคุณเกี้ยงถึงวันที่สี่เนี่ย
ครับผม
นับไปนับมาเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อแล้วแปดสิบเจ็ดรายด้วยกัน
ครับผม
นะครับโยงในหลายจังหวัด
ครับผม
นะฮะ สมุทรสาครยี่สิบสองรายที่ติดเชื้อนะ
ใช่ครับ
ลามไปเพชรบุรีบ้านผมเนี่ยห้าราย
<laughs>
กทม ราชบุรีสุพรรณบุรีจังหวัดละหนึ่งราย
ครับผม
และมีอีกสามรายเนี่ยที่ยังไม่สามารถระบุจังหวัดได้เห็นไหมฮะนี่นี่ก็คือแค่ตัวอย่างง่ายๆ
ยัง ได้ครับ ครับผม
ที่ที่เจอว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่เป็นแม่ค้าขายหมู
ใช่ครับ
ก็ เป็นเราก็เลยเป็นห่วงไงว่าไอ้ที่จังหวัดสมุทรสาครหยุดไปเนี่ยมันจะเจอแบบคลัสเตอร์แม่ค้าขายหมูนี้อีกเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าสมุทรสาคร
ครับ
กับสมุทรสงครามนี่จังหวัดติดกัน
ครับจังหวัดติดกัน
ติดกันนะครับ
ราชบุรีก็ติดจังหวัดสมุทรสงครามใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสมุทรสาครเนี่ยเอาไม่อยู่ต้องสั่งปิดไปสองอำเภอ
ครับ
นะฮะสั่งล็อกดาวน์ไปสองอำเภอ
อืม ครับ
ครับแต่ในขณะที่วันนี้สมุทรสาครยังเอาไม่อยู่
ครับ
มาเจอสมุทรสงคราม
อืม
แล้วก็อัมพวาด้วย
ครับ
อัมพวานี่อย่าลืมนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสมุทรสง
สงคราม
สมุทรสงคราม
ครับอัมพวาก็จะติดกับจังหวัดราชบุรีใช่ไหมทีนี้ราชบุรีก็จะติดกับเพชรบุรีอีกใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
มันก็เลยเกี่ยวพันกันหมดเลย
ใช่ครับ
ทีนี้คนที่มาเกี่ยวพันทั้งหมดใครไปซื้อของในตลาดจากแม่ค้าคนนี้บ้างอาจจะไปจากเพชรบุรีไปราชบุรีหรืออาจจะมาจากนครปฐมก็ได้
ใช่ครับ
แต่ว่านครปฐมเนี่ยตอนนี้ยังตามคลัสเตอร์นี้ยังไม่เจอนะฮะ
ครับผม
นี่ก็เลยเป็นห่วงว่าเออถ้ามันมีคลัสเตอร์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกหลายๆคนเนี่ย
ครับผม
จำนวนผู้ติดเชื้อมันก็ต้องมีมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสบคเนี่ยพยายามจะชี้ให้เราเห็นว่าการคุมโควิดเนี่ยอยู่สามารถคุมอยู่แล้ว
ครับ อืม
ในลักษณะที่ว่าในจังหวัดต่างๆเนี่ยตอนก่อนมันจะมีพวกระยองชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับคุมอยู่หมดแล้ว
ครับ ครับ หมายถึงว่ายอดผู้ติดเชื้อไม่มีแล้วในจังหวัดในจังหวัดต่างๆอืม
ไม่มีแล้ว ยังเหลือแค่สมุทรสาครกับกรุงเทพเท่านั้นที่น่ากลัว
ครับ
ที่น่าเป็นห่วงมาก
ครับ
แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันข้ามสัปดาห์
ครับมีคลัสเตอร์ใหม่เลยใช่ไหม
มีคลัสเตอร์ใหม่เลยแล้วก็ลามไปหลายจังหวัดอย่างที่คุณสมชายว่า
ไป ครับจากจังหวัดเพชรบุรีที่ติดจังหวัดละหนึ่งคนหรือว่าจังหวัดบุรีที่ติดจังหวัดละหนึ่งคนเนี่ย
ครับผม
มันก็ต้องมีคนมาเสี่ยงสัมผัสสูงกับคนติดเชื้ออีก
ครับผม ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเรื่องในตลาดเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
นะครับผมเพราะว่าสมุทรสาคร ก็เริ่มจากการติดเชื้อในตลาดเพียงไม่กี่คน
ครับตลาดกุ้งไงใช่ไหม
ตลาดกุ้ง
อืมครับ
ตลาดกุ้ง ครับผมแล้วก็นี่ก็ตลาดขายหมู
ครับ
ครับผม
เอาแหละมันก็อาจจะต้องเป็นบทเรียนให้กับสบคได้มาคิดแล้วก็วิเคราะห์กันกันใหม่ก็ได้นะผมว่าถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ครับเหตุผลการที่โควิดระบาดนี้ก็เลยทำให้ตรุษจีน
ครับ
เป็นยังไงครับคุณสมชาย
ตรุษจีนถ้าดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ย
วันศุกร์นี้นะตรุษจีนครับ
ตรุษจีนวันศุกร์นี้ใช่ไหมภาพรวมแล้วมันก็เหมือนกับอย่างถ้าถ้าเราฟังนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์เขาก็จะบอกว่าปีนี้
ครับผม เหงา
หงอยเหงา
ครับ
เงินไม่สะพัดเท่าที่ควรเพราะว่าเหตุมาจากโควิดนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะซึ่งทางสบคเองเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันอย่าลืมว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนก็จะมา
รวมตัว
รวมตัวกันมีการทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมครับญาติพี่น้องที่อยู่คนละทิศคนละทางก็จะมาเจอกันสังสรรค์กันภายในครอบครัวตรงนี้เองทีนี้มันก็จะเป็นห่วงว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้
ครับผม ครับผม นะฮะ ใช่ครับ การแพร่ระบาดเนี่ย
เพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
เพิ่มมากขึ้นไปอีกใช่ครับก็มีการขอความร่วมมือ
ครับ
นะฮะให้ยังให้เว้นระยะห่าง
ถึงแม้จะมีกิจกรรมในครอบครัวในเทศกาลตรุษจีนก็ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมเหมือนเดิม
ครับผม
ซึ่งบรรยากาศมันอาจจะไม่เหมือนตรุษจีนปีก่อนๆนู้นนะฮะแต่ว่าเมื่อเมื่อเราเป็นแบบนี้แล้วมีโควิดอยู่กับเราแล้วเนี่ยเราก็ต้อง
ครับผม
ปฏิบัติตามอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเราก็ได้เห็นตัวอย่าง
ครับผม
อย่างกรณีของแม่ค้าเนี่ย แม่ค้ากับคนมาซื้อของคนมาจับจ่ายซื้อของมันก็เหมือนกับคนในครอบครัวมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดังนั้นตรุษจีนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
ครับประเด็นต่อไปที่เราจะพูดคุยกันก็คือยังต่อเนื่องกับว่าโควิดนะครับก็คือเรื่องวัคซีน
ครับ
ครับผมวัคซีนก็ยังเป็นเรื่องที่อลเวงไม่ไม่ไม่หายครับว่าตกลงคนไทยเนี่ยจะได้ฉีดวัคซีนในเดือนกุมภานี้หรือไม่
ได้แน่ๆเพราะว่าคือเดิมเนี่ยมันมีข่าวมาว่าเขาจะฉีดวันแรกวันที่สิบสี่กุมภา
กุมภาวันวาเลนไทน์
วันแห่งความรักไงแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการออกมาปฏิเสธกันแล้วว่า
ใช่ครับ กุมภาไม่ได้
คือเขาไม่ได้ฉีดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็
ครับผม
บอกว่าเขาก็ไม่ได้พูด
ครับผม
ว่าจะฉีดวันที่สิบสี่
ครับ
นะฮะแต่ว่าตัววัคซีนจริงๆอ่ะมาเดือนกุมภาแต่จะฉีดเมื่อไหร่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า ครับผม
วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะฮะก็ก็ออกมาบอกถึงความคืบหน้าในการนำเข้าวัคซีนป้องกันโควิดนี่นะฮะว่าภายในเดือนนี้นะครับจะมีการทยอยเข้ามาจากสองแห่งหลักๆคือสองบริษัทอ่ะก็คือซิโนแวคของจีนแล้วก็เอสตราเซเนกานะครับ
ครับ ครับผม
ช่วงต้นที่เข้ามาเข้ามาก่อนเนี่ยจะเป็นของซิโนแวคนะครับที่ไทยสั่งซื้อไปจำนวนสองล้านโดสนะฮะ
ครับ
ออกใบสั่งซื้อผ่านอย.เอ้ยอาออกใบสั่งซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรม
ครับ
นะครับ ซึ่ง ออกใบไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนวัคซีนจากเอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทยเนี่ยอีกยี่สิบหกล้านโดสขณะนี้ได้ confirm สามสิบห้าล้านโดสรวมแล้วทั้งสองล็อตนี้ก็คือหกสิบเอ็ดล้านโดสด้วยกันนะครับ
ครับผม
นี่ก็คือแล้วก็รวมกับล็อตแรกด้วยก็รวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกล้านโดส
สอง หกสิบสามครับ
ใช่
หกสิบหกสิบสามล้านโดส
หกสิบสามล้านโดสซึ่งคุณอนุทินบอกว่าเพียงพอที่จะครอบคลุมและก็ใช้ฉีดประชากรของเรา
ครับผม
นะครับ แล้วก็ คือถ้าดูตาม ไทม์ไลน์วัคซีนที่จะเข้ามาเขาบอกกุมภาเนี่ยสองล้านโดสใช่ไหม
ครับผม
อาจจะไปฉีดให้กับคนในจังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีระยองชลบุรีจันทบุรีตราดและก็จังหวัดตากด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ห้ากลุ่มหลักที่มีความเสี่ยง
ครับผม
ก็ไม่พ้นบุคลากรทางการแพทย์และก็สาธารณสุขใช่ไหมครับ แล้วก็ ประชาชนที่มีโรคประจำตัว ประชากรที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิดที่มีโอกาสสัมผัสกับผู้ป่วยแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ระยะที่สอง มานู่นเลยคุณเกี้ยงมิถุนาถึงธันวา
อ๋อครับผม
นะครับอีกยี่สิบหกล้านโดสแล้วก็มีการจองเพิ่มด้วยนะฮะอีกสามสิบห้าอีกสามสิบห้าล้านโดสนะครับ
อันเนี้ยเป็นไทม์ไลน์เก่าอยู่แล้วไออันอันหลังเนี่ยยี่สิบหก
เป็นไทม์ไลน์เก่าใช่ไหม
ถูกถูกต้องครับไอเดือนมิถุนาเนี่ยครับผมแต่ประ
มันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่อ่าไม่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าประเด็นคือเดือนของเดือนกุมภาที่คุณ
ครับ
อ่าคุณสมชายว่าตกลงจะได้ฉีดไหมฮะ มามาแล้วจะได้ฉีดเดือนกุมภาไหมก็ยังไม่ได้ confirm ใช่ไหมครับสรุปแล้ว
ก็ไม่ก็ก็คุณอนุทินก็บอกว่ามามันมามาแน่นะฮะ คือเดิมเนี่ยก็ยังงงงมึนๆกันอยู่ว่ามาหรือไม่มาใช่ไหม
<laughs> ครับผม
แต่ท้ายที่สุดวันนี้ท่านยืนยันว่ามามาแน่ๆ
ครับผม
แล้วก็ คนไทย
ครับผม
คือเอามาฉีดคนไทยเพียงพออ่ะ
ครับผม
จากที่สั่งมาทั้งหมดแต่ว่าจะฉีดเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรอฟังให้ท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผมว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้ สัปดาห์หน้าถ้าสัปดาห์หน้านี่ไม่มีอะไร จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ประเด็นเรื่องวัคซีนนี่ก็จะเป็นประเด็น
ประเด็นหนึ่งอ่ะที่ฝ่ายค้าน
อ่าจ้องจ้องฮะอ่า
ใช่ไหมครับ จองกฐินคุณอนุทินอย่างแน่นอน
ครับผมใช่ครับ
นะฮะ เอาเป็นว่าเราก็ต้องรอนะครับว่าวัคซีนเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อว่าถ้าวัคซีนมาถึงประเทศไทยเนี่ยโอ้โหคงจะต้องมีการ ตีฆ้องร้องป่าวกันน่าดูแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับผม
ก็ก็ต้องรอความหวังนะคนไทยก็รอความหวังอยู่ที่วัคซีนนี่แหละ
ใช่ครับนั่นก็ยังอ่าเรื่องวัคซีนนี่ก็ยังต้องลุ้นต่อไปว่ากุมภามาแล้วจะได้ฉีดกุมภาหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน
ที่ ที่เราบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเนี่ยคือ
ครับ
มันก็อลเวงนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเหมือนว่าเดือนกุมภาเนี่ยไม่มาแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าทางยุโรปเนี่ยเขาอ่ามีการไม่ห้ามนำนำออก
เปลี่ยนไปเปลี่ยน ครับ อืม
ครับผมก็เลยมาจากจีน
ครับ
เที่ยวนี้ก็เลยคุณอนุทินเอามาจากจีนก่อน
จีนก่อนนะครับจากอ่าซิโนแวคแล้วก็เอสตราเซเนกาแต่มันมีข่าวจากต่างประเทศสิคุณเกี้ยง
ครับผม ครับผม ครับผม
ว่าวัคซีนของอ่าเอสตราเซเนกาเนี่ยคือที่ประเทศแอฟริกาใต้เขาประกาศระงับเลยนะ
อ่าครับผม
ระงับการฉีดวัคซีนของบริษัทนี้นะครับหลังจากพบว่าวัคซีนดังกล่าวเนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงอย่างมากนะครับในการต้านโควิด
อ่าฮะ
ที่กลายพันธุ์ในแอฟริกาแต่นี่อาจจะเป็นเพราะว่ามันกลายพันธุ์ก็ได้แต่คือเขาไม่เอา
อ่า
คือเขาเขาทดสอบแล้วเขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ย มันไม่ สามารถ มีประสิทธิภาพก่อนหน้านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับมันลดลงอะฮะเขาก็เลย
ครับผม ครับ
ให้ระงับกันไว้ก่อนนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ย สั่งไว้แล้วไงก็ต้องนำวัคซีนของบริษัทนี้เข้ามา
อ่าครับผม ครับผมก็
เช่นเดียวกับของอังกฤษอังกฤษเขาบอกว่าเขาเขายังไม่พบว่า เขายังสั่งเหมือนเดิม
ครับ
เพราะเป็นวัคซีนที่
ได้
ตรวจสอบแล้ว
ได้ผล
ได้ผลอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่
ก็ครับผม ครับผมก็การฉีดวัคซีนเป็นภาคเป็นภาคสมัครใจนะครับผมอ่ามาแล้วนี่ก็ไม่ได้บังคับ
ครับ อืม
นะครับผมก็คนที่ฉีดก็ต้องสมัครใจ
อ่า
<laughs> ก็ต้อง
ครับ
ก็
บุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมอย่างที่อ่าเป็นแนวหน้าเป็นหน่วยแรกๆที่จะได้รับวัคซีนนี้ก่อนนะครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งมันก็เกี่ยวพันกับเรื่องอของวัคซีนของโรคโควิดนี่แหละ
ครับ ครับผม
เรื่องที่รัฐบาลเขาให้ความช่วยเหลือ
อ๋อเรื่องแจกเงิน
คนเราเอ้ยคนในประเทศเรา
ครับผม ครับผม
วัน
วันนี้ก็เรื่องแจกเงินเยียวยาก็ยังมีความคืบอ่าก็ยังมีความคืบหน้าในหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้โครงการที่ดำเนินการอยู่ก็คือเราชนะ
ครับ
แจกเงิน สามพันห้าร้อย สองเดือนคือเจ็ดพัน
อืม
นั่นแหละ
ครับ
นะครับกุมภาแจกเงินกุมภามีนา
ครับ
นะครับของกลุ่มแรกบัตรคนจนได้ไปแล้ว
ครับ
นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบสามจุดแปด ล้านคนได้ไปแล้ว
สิบสามจุดแปด ล้านคน
นะครับได้วันแรกก็ระบบล่มเลยครับใช้กันจนระบบกรุงไทยล่มสองวันติดนะครับผมเนื่องจากว่ามีคนจำนวนมากไปใช้นะครับผม
ครับ
แล้วก็วันนี้วันที่แปด นะครับก็มีการเปิด เว็บไซต์เราชนะเนี่ย
ครับ
มีการเปิด ปุ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่ง
อืม
ให้ทบทวนสิทธิ์
ไม่ถึง
เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ห้าเหมือนกันเนี่ยที่เป็นวันเริ่มแรกเนี่ย
ครับ
ได้ประกาศผู้ที่กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังเนี่ย
ครับ
ว่ามีผู้ได้สิทธิ์กี่คน นะครับในจำนวนผู้ที่มีแอปเป๋าตังที่เข้าเอามากรองเนี่ยมีประมาณสิบเจ็ดล้านคนสิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด
สิบเจ็ดล้านคนสิบเจ็ดล้านกว่าๆนะ
ประมาณสิบหก นะฮะสิบเจ็ดล้านกว่าคนมีคนผ่านประมาณแปดล้านสามแสนคน
ครับ
ก็อกหักไปครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับผมคนที่อกหักครึ่งหนึ่งวันนี้ตั้งแต่เช้าวันนี้ เว็บไซต์เราชนะก็เปิดให้ ลงทะเบียน
ทบทวน
ทบทวนสิทธิ์ได้
วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ให้ทบทวนสิทธิ์
วันแรกขอยื่นยกใช่ครับขอยื่นยกทวนสิทธิ์ครับผมก็เข้าไปกรอกข้อมูลง่ายๆครับไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรแต่ข้อแม้ของการกรอกข้อมูลก็คือกระทรวงคลังก็กำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าการทบทวนสิทธิ์เนี่ยคือสามารถทบทวนได้ครั้งเดียว
ครับ อืม ครับ
การตัดสิน
ต่อคน
ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าทบทวนสิทธิ์ครั้งแรกไม่ผ่านแล้ววันต่อไปจะมาทบทวนอีก
ไม่ได้หมายความว่าพอเขาทบทวนมาแล้วผลออกมาเป็นยังไง
ต้องรับผลนั้น
ต้องรับผลนั้น
อ๋อครับ
นะครับผม แล้วก็มีกรณีว่าทบทบทวนไปแล้วอาจจะเจอว่าคุณไม่อยู่ในข่ายคุณต้องคืนก็มีนะครับ
ไม่ เอาเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ
เออครับก็ก็ต้อง
แล้วแล้วคนกลุ่มนี้ถ้าไม่ทบทวนแล้วมันไอ้ที่เคยได้สิทธิ์มาแทนที่จะเสียสิทธิ์เนี่ยมันมันจะผ่านเลยไปไหม
ไอ้นะครับ
หมายถึงว่าถ้าเราอาจจะเสียสิทธิ์แต่เครื่องมันบอกว่าเราได้สิทธิ์ไง
ครับผม
แต่เราไม่ได้เข้าไปทบทวนอ่ะ
ครับผมถ้าเขาตรวจภายหลังเขาจะก็จะนั่นเงินคืนครับผม
อ๋อครับสรุปแล้วคือถ้า คุณสมบัติไม่ตรงตามที่กำหนดเขาก็เรียกคืนอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ากลุ่มที่กลุ่มที่สาม
ครับ
นะครับซึ่งเปิดลงอ่ากลุ่มที่สามคือไม่ได้เป็นบัตรบัตรคนจนแล้วก็ไม่ได้เป็นอ่าผู้มีแอปเป๋าตังค์นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับการเปิดลงทะเบียนเนี่ยยังไปถึงวันที่
ครับ
สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ให้เข้าไป เช็คได้ว่าคุณ ผ่านสิทธิ์ไหม
นี่ถ้าดูหน้าจอของเราเนี่ยแฟนเพจเราก็จะเห็นว่าตุ่ม
อ่าใช่
ปุ่มไหนเป็นปุ่มที่ตรวจสอบสถานะของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประชาชน ลงทะเบียนใหม่ทบทวนสิทธิ์เนี่ยมันมีสามปุ่มก็สามารถเข้าไปดูได้
ใช่ครับ
ในสามปุ่มนี้
ใช่ครับแล้ววันนี้เป็นวันที่กลุ่มที่อ่า ขอโทษนะครับกลุ่มที่กลุ่มที่สาม
ครับ
นะครับผมที่ว่าลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ครับ
ก็เป็นวันแรกที่เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ว่าตัวเองผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม ครับ
นะครับผม ก็ตอนนี้กลุ่มที่สามเนี่ยมีการลงทะเบียนแล้วประมาณสิบล้านคน
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับยังยังยังไม่สิ้นสุดนะครับมีผู้ผ่านแล้วประมาณห้าล้าน
อืม
สามแสนคน
ครับ
นะครับผมก็อันนี้ก็จะทยอยได้เรื่อยๆเพราะว่าการลงทะเบียนยังไม่สิ้นสุดจะมีไปจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
คือสิบสองกุมภาพันธ์วันสุดท้าย
ใช่ครับสิบสองกุมภาพันธ์วันสุดท้าย
ก็ยังสามารถลงทะเบียนได้ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็หรือว่าญาติพี่น้องเรายังไม่ลงทะเบียนเนี่ยสามารถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปแจ้งเขา
ใช่ครับไปแจ้งได้
แล้วก็ลงทะเบียนได้ไม่ยากนะการลงทะเบียนนะ
การลงทะเบียนไม่ยากครับไม่ยากครับ
หรือการตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่ยาก
ไม่ยากครับการตรวจสอบ
เพียงแค่ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเข้าไปเนี่ย
ใช่ครับเขียนชื่อนามสกุลเท่านั้นเอง
เขียนชื่อนามสกุลเลยระบบมันก็จะบอกเราทันทีนะครับ
ครับผม
ผมเองก็เข้าไปลองเลยตั้งแต่วันแรกเหมือนกันกลัวตอนแรกว่าจะกะว่าจะลักไก่ระบบจะลักไก่ให้มีชื่อผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะปรากฏว่า
อ่าใช่ไหมครับ
ท่านไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าอยู่ในมาตราสามสิบสาม
ระบบบอกเลย อ่าใช่ใช่ผมก็ลองเช็คดูกันว่าเราอยู่ในมาตราสามสิบสามนะครับผม
ลักไก่ไม่ได้นะถ้า
ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> ครับ
ไม่ได้ครับแล้วก็อีกจะอีกอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับผมมันตอนแรกมีสามกลุ่มแหละนะครับน่าจะจบที่สามกลุ่มแต่ว่าว่าปรากฏว่ามีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มตกหล่น
ครับ
ก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อืม
นะครับผม อันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือวันที่สิบห้าคือรออีกนิดนึงคือวันจันทร์หน้า
ครับ วันจันทร์หน้า
วันจันทร์หน้านะครับก็ไป
ไปที่กรุงไทย
กรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส
ครับ สามธนาคารของรัฐนะ
ทั่วประเทศนะครับไปลงทะเบียนนะครับผม
ครับ ครับ
อ่าก็
ก็เอาบัตรประจำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยแล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เขาว่าเราจะมาลงทะเบียน
เออ แจ้งกับเจ้าหน้าที่เขา มาลงทะเบียนว่าเราเป็นกลุ่มที่ไม่มีอ่า
ครับ สมาร์ทโฟน
ไม่มีสมาร์ทโฟนหนึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาอื่นๆอย่างเช่น
ครับ
คนแก่ผู้สูงอายุที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นเก่าไม่มีเลขหลังบัตร
ครับ อืม
นะครับผม
อืม
ก็ไปแจ้งส่วนการจ่ายเงินเนี่ย
ครับ
สำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะจ่ายเป็นยังไง
เอา
แต่เขาคงมีวิธีการ <laughs> นะครับผมก็รอรอรอดู
รอเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเขาจะจ่ายเป็นเงินแบบไหนนะฮะแต่เอาแน่ๆคือเอาเราไปยืนยันสิทธิ์ของเราก่อนดีกว่า
รอเขาแจ้งอีกทีหนึ่ง นะครับผม ใช่ครับวันที่สิบห้าเนี่ยกุมภาเนี่ยไปยืนยันสิทธิ์ก่อนนะครับผม
ครับ
ครับผมและอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังอ่าก็เป็นที่ชัดเจนแล้วแหละมาตราสามสิบสาม
ครับอย่างพวกเรานี่นะ
ครับผมมาตราสามสิบสามผู้อยู่อ่า
ครับ สี่พัน บาท
ระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามมสามสิบสามเรารักกันโครงการนะครับชื่อโครงการชัดเจนแล้วนะครับมสามสิบสามเรารักกัน
ครับ ครับ
สี่พัน บาท
สี่พัน บาทต้องไปลงทะเบียน ใช่ไหม
ใช่ครับต้องลงทะเบียนนะครับมสามสิบสามเรารักกันนะครับ
ครับ
ก็จะเข้าครม.นะครับยังไม่เข้ายังไม่เข้าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีครม.เนื่องจากเข้าไม่ทันก็จะไปเข้าสิบห้า
ครับ
นะครับผมเรื่องการลงทะเบียนก็ยังไม่ชัดเจนนะครับตอนแรกบอกสิบหกตอนนี้เลื่อนออกไปอีกนิดหน่อย
อืม
นะครับแต่ไทม์ไลน์ก็ยังไม่ชัดก็คือแต่ว่ายังไงก็คือเข้าครม.แน่โครงการนี้ได้แน่นอน
ครับ แล้วก็จำนวนเงินแน่ๆก็คือ สี่พันบาทนะครับที่ได้น้อยกว่าโครงการอื่น
สี่พันบาทใช่ครับ
มีคนถามมาว่าแทนที่ทำไมไม่ได้ เจ็ดพัน อาจจะเป็นเพราะว่าโครงการนี้เขา ลดเงินลดการส่งเงินใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยได้อยู่ที่จำนวน สี่พัน บาท
ครับก็สรุปแล้วก็จะเข้าครม.วันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์
จันทร์หน้า
จันทร์หน้า
ครับ
นะครับผมอังคารหน้า
อ่าอังคารหน้าอังคารหน้าวันประชุมครม.นะครับ
อังคาร อ่าครับผมเข้าเข้าครม.แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มลงทะเบียนนะครับเงินก็จะไปได้ทยอยได้ต้นเดือนมีนาหรือกลางเดือนมีนา
ครับ อืม ครับแต่ไม่ใช่ว่าได้เงินสดนะ
ครับผมเหมือนกันเหมือนกับโครงการเราชนะนะครับได้สัปดาห์ละ
ครับ อืม
หนึ่งพัน สี่สัปดาห์ครับผม
ครับ อ่าวันนี้ก็ พอที่จะ หอมปากหอมคอ
ครับผม
กับการรายงานของเราในวันนี้นะฮะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเวลาเวลาเราหมดแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรที่เป็นโครงการที่ช่วยเหลือจากรัฐบาลคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพียงแต่ว่าจะมาอัปเดตรายละเอียดที่ชัดเจนว่า ต้องทำอะไรแน่ๆเนี่ย
ครับผม
ต้องให้เข้าครม.ก่อนไงถึงจะถึงจะรายงานอย่างถูกต้องได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรจะ บอกแฟนเพจเราอีกไหม
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะเอาเป็นว่าวันนี้ เวลาเราหมดแล้วนะครับ
ครับผม
พบกันใหม่กับ Big Talk Big Story นะครับโดยทีมข่าว PostToday เป็นประจำทุกวันช่วง หกโมงเย็นกว่าๆแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมสองคนลาแฟนเพจไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story